สวัสดีค่ะ ครบสามวันแล้วถั่วงอกนี่ พร้อมทานได้แล้วจ้า ทำสามขวด อันไหนขวดอ้วนมันมันก็จะอ้วนตามขวดเนาะดูดิ อันนี้ขวดใหญ่มันก็ใหญ่ อันนี้ ออกกลมๆมันก็ออกกลมๆ อันนี้ขวดผอมมันก็ต้นผอมๆเออ ทีนี้เราจะทำการตัดนะคะ ตัดแล้วเราก็จะล้างเอา เศษเขียวๆออกแล้วเราเอาแต่ถั่วงอกเอาใส่ตู้เย็นไว้กินนะ อืม ลองทำครั้งแรก อืมโอ้ตัดยากจัง ไม่นึกว่าจะตัดยาก ลองทำครั้งแรก ประสบความสำเร็จอยู่เนาะ ถั่วเขียวไว้กินถั่วงอก <laughs> แม่ลูกอ่อน หาอะไรทำนี่ว้าว นี่เยอะแยะเลยจ้ะ ล้างก่อนนะล้างก่อนนะ ล้างก่อนล้างก่อน เทลงเลยเทลงในซิงค์เลย นี่ก็มาล้าง ล้างเอาเศษเปลือกเขียวๆออก แต่มันก็กินได้นะเศษเขียวๆกินได้ไม่เป็นไร อ่า เราก็ใส่กล่องนะคะ ใส่กล่องพลาสติกไว้กิน กินกับขนมจีนหรือผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้ก็ได้ อืม เราไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดแล้วมันก็หายาก ที่เยอรมัน หาถั่วงอกยากมากจ้ะ หรือว่าบ้านเราอยู่ไกล อืม หาไม่เจอเลย อืมนี่ขวดที่สองขวดนี้ผอมต้นก็ผอมเหมือนขวดเลยอ่า ทีหลังก็ต้องหาขวดใหญ่ๆนะ หาขวดโค้กใหญ่ๆมาทำอันนี้ไม่เป็นไรครั้งแรก เราลองขวดเล็กโอเค นี่ตัดอย่างนี้ก็เอาไปปลูกผักบุ้งต่อได้นะเนี่ยทำแบบนี้นะอ่าแต่ปลูกผักอย่างอื่นต่อได้จ้ะ มีประโยชน์หลายด้านค่ะ ขวดพลาสติกใช้ประโยชน์ทำปลูกผักไว้กินได้ไม่ต้องไปทิ้ง รีไซเคิลได้ ช่วยโลก ประหยัดขยะด้วยจ้ะอ่า เอาล้าง ล้างไว้กินเลยถั่วงอกของมามี่มาแล้ว เอาลูกไปไหนละ <laughs> ได้เลย อ่ะอีกขวดนึงขวดที่สาม อันนี้ทำสามขวดนะ ตัดเลยจ้า ตัดแล้วเราเอาไว้ไปปลูกผักบุ้งต่อนะมีประโยชน์หลายด้าน ขวดนี้ปลูกแล้วปลูกอีกโอเค เอาขวดออกเลย นี่ ใช้กรรไกรตัดนะคะ นี่ก็ล้าง ล้างเอา เอาเขียวๆออก แล้วจะเหลือเขียวๆก็กินได้ อุ้ยหลัง คืนนี้ต้องทำขนมจีนละ ทำขนมจีนแล้วพรุ่งนี้ก็ผัดถั่วงอก ของโปรดทั้งนั้นเลย โอเค เราก็ล้าง ล้างน้ำ น้ำเย็นหรือน้ำปกตินิดหน่อยก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเลือกเอา ปลูกถั่วงอกครั้งแรกประสบความสำเร็จดีใจมาก <laughs> ดีใจยิ่งกว่าถูกหวย โอ้ ได้กินละ ของหายาก ผักบุ้งก็ปลูกเอง ถั่วงอกก็ปลูกเอง ของหายากนะ อยู่ต่างแดนมันต้องทำเองนี่แหละ นานๆถ้าได้ไปร้านเอเชียจะเจอสักครั้งหนึ่ง แล้วก็กินหมด ถึงไม่กินมันก็จะเน่าในตู้เย็น งั้นเราก็ต้องทำอย่างนี้ ดู ดูเขาทำก็ทำตามมันเขาได้ผลนะ อืม ดูใน YouTube โอเคนะจ๊ะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ เลือกเอา เลือกเอา โอเค พอแค่นี้เนาะ บางอันมันก็ยังไม่โตเลยนะ มันยังเป็น เออ เบบีอยู่เลยเนี่ย ไม่เป็นไรพอละ แล้วแต่สภาพขวดจริงๆเลยเนาะ ขวดผอมก็ได้ตัวผอม ขวดอ้วนก็ได้ตัวอ้วน เออ หลังเราต้องเอาขวดใหญ่ๆมา เราจะได้กิน อันใหญ่ๆ อืม โอเค เสร็จเรียบร้อย ถั่วงอกปลูกเองจ้า สามวันได้กิน รดน้ำเช้าเย็น โอเค บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวไปทำขนมจีนกินดีกว่า <laughs>